แหมหนูอะไรนะไปโตก่อนแล้วกันถึงค่อยมาพูดเรื่องการเมืองแหมหนูมาอยู่มากี่สมัยแล้วเป็นเด็กแค่นี้อย่ามาทำเป็นพูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเรางงว่าทำไมต้องเอาเรื่องอายุมาข่มกันด้วยวะ การที่มุก ออกมาพูดออกมาทำอ่ะคนจะมองว่าหิวแสงหรือเปล่าไม่ดังอยากมีกระแสหรือเปล่าหรืออยากมีงานจ้างหรือเปล่าอยากเป็น headline ในหนังสือพิมพ์หรอถึงออกมาพูดนู่นนี่นั่นคือบอก ไม่ใช่อ่ะเราแค่เราแค่เหนื่อยกับการใช้ใช้ชีวิตประจำวันดูข่าวแย่ๆทุกทุกๆเช้าที่ตื่นมาเช็คข่าวคือประสาทเสียเราแค่ไม่อยากมีชีวิตที่ไม่ดีอ่ะเราแค่อยากใช้ชีวิต โดยมีความสุข แค่นั้นนั่นคือสิ่งที่เราเราต้องการที่จะได้กลับมาแค่นั้นเลย ค่ะสวัสดีค่ะมุก กฤตพร มณฑีรรัตน์ค่ะ เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วเราก็ชอบตามข่าวบ้านเมืองตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราก็จะ ก่อนไปโรงเรียนก็จะกินข้าวเช้ากับที่บ้านก็คือนั่งดูข่าวและกลับมาบ้านก็ต้องดูข่าวเย็นละในห้องน้ำก็คือจะมีหนังสือพิมพ์กองเป็นตักตึกตึกตึกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยตั้งแต่เด็กก็คือจะเป็นคนที่อ่านหนังสือตามข่าวบ้านเมืองอะไรอยู่แล้ว คือมุกไม่ได้คิดว่า การที่เราเป็น วิศวะการที่เราเป็นนักร้องหรือการที่เราเป็นแค่บุคคลธรรมดามันต้องแยกออกจากการเมืองอะคือในเมื่อทุกๆคนอะยังเป็นประชาชนที่อยู่ในประเทศนี้อยู่อะเรื่องการเมืองมันคือเรื่องของทุกคนนะคะคุณเดินออกมานอกบ้านคุณก็เจอการเมืองแหละฟุตบาทถนนรถติดสายไฟ ฝุ่นคือทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเมืองหมดเพราะงั้นเนี่ยมุกเลยหันมาสนใจนี้หันมาสนใจ สิทธิพื้นฐานที่ประชาชนควรได้รับหรือมาตรฐานชีวิตที่คนควรได้รับหรืออะไรพวกนี้มากกว่า มุกเป็นคนที่ บุคคลธรรมดาที่มี audience พอสมควรที่มี follower พอสมควรเพราะงั้นเนี่ยมุกเลยใช้ส่วนนี้มาเป็นกระบอกเสียงในการที่จะสื่อให้คนทราบว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนมุกไม่ได้ จะไปบังคับให้คุณต้องมาคิดเหมือนมุกหรืออยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่แค่พูดเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องเนี้ยมันควรที่จะเป็นเรื่องที่คุยกันได้ คือมุกอะเคยพูดตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่เคยเคยโดนว่าอย่าไปยุ่งเรื่องการเมือง เป็นเด็กอย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองเราอยู่ในที่แจ้งเราอย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองยุ่งเรื่องการเมืองจะทำให้ หมดสิ้นหน้าที่การงาน ยุ่งเรื่องการเมืองจะทำให้บ้านแตก คุยบนโต๊ะกินข้าวไม่ได้หรืออะไรก็ตามมุกต้องการ normalize การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยให้มันทั่วถึงให้ทุกคนรับรู้อะค่ะส่วนใหญ่ที่มุกโพสต์ลงไปก็คือสิ่งที่เราเจอมากับตัวหรือว่าเราได้รับผลกระทบด้วยหรือว่าผลกระทบโดยส่วนรวมที่ที่เราไม่ได้โดนตรงๆแต่ว่าเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะโพสต์เรื่องพวกนี้ เราอายุยี่สิบแปดย้อนกลับไป เจ็ดปี เราเรียนจบปุ๊บ เราก็ต้องอยู่กับ รัฐบาลนี้มาตลอดมันไม่ได้ดีขึ้น แต่แย่ลง ช่วงอายุเลขสองเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า ยุคทองเลยอะยุคทองของของของมนุษย์คนหนึ่งเลยอะ เรียนจบมาต้องโอ้โหไฟแรงมากทำงานได้เงินไปเที่ยวต่างประเทศพ่อแม่ก่อนเกษียณพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศคือมีทั้งแรงมีทั้งเงินมีทั้งเวลาคือมีทุกอย่างอะมันจะมีคอมเมนต์เขียนว่า ห่วยเองหรือเปล่า หนึ่งนะสองเห็น ไอ จี ชีวิตก็ดีอยู่แล้วนี่พูดอะไรอะแบบไหนบอกห่วยอะเดี๋ยวชีวิต ไอ จี ก็ดีอยู่แล้วนี่สาม อยู่ไม่ได้ก็ตายไป ตลกป่ะแต่ละอันน่ะหนึ่งสองสามคือ งงมากที่มุกบอกว่า มันห่วยคือมุกไม่ได้บอกว่า ชีวิตมุกมันห่วยขนาดนั้นแต่ว่ามันดีได้มากกว่านี้ คุณพ่อก็บอกอยู่แล้วว่ารู้ใช่ไหมว่าการที่เราพูดเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงในเรื่องพวก คอมเมนต์แย่ๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอย่างที่มุกบอกว่า โอ้ยคอมเมนต์แย่ๆโดนมาตั้งแต่เด็กอะชินแล้วเพราะว่าการเป็นบุคคลสาธารณะตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเราค่อนข้างชินอยู่แล้วคือถ้ามุกพูดไปอ่ะก็จะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งก็จะเขียนประมาณว่าโอ๊ยหนูประเทศอื่นก็มีแย่อยู่นะโอ๊ยหนูประเทศนู้นประเทศนี้ก็ยังมีรถติดยังมีนู่นนี่นะก็อย่าไปเทียบกับประเทศนั้นสิไปเทียบกับประเทศที่เขาดีสิอย่างเช่นเอ่อ ออสเตรเลียมี tram ฟรีในเขตเมืองสวัสดิการพลเมืองที่ดีเนี่ยคือมุกรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับภาษีที่เราเสียไปภาษีที่เราเสียไปมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขนาดไหนสิ่งที่เราต้องการมันแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้ค่ะรถสาธารณะที่ดีทางเท้าที่ดีการศึกษาที่ดีที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้น้ำประปาที่สะอาดอากาศที่ดีแค่นั้นเลย ความสุขในวัยยี่สิบแปดของมุกยังยังมีชีวิตรอด แล้วก็ยังมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆในทุกวันอะเราก็ยังมีหวังในประเทศนี้อยู่ถึงแม้มันจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังมีหวังอยู่แล้วยิ่งได้เห็นเด็กๆรุ่นใหม่ที่เขาออกมาขับเคลื่อนอะภายในเวลาสองปีในปีสองปีเขายังแบบ ถูทำได้มากกว่าเราโตมายี่สิบแปดปีอะคือเขาเก่งอะเด็กเด็กๆอะเพราะงั้นเนี่ยมุกเลยรู้สึกว่าเริ่มมีหวังอะความสุขของมุกคือ รอ ที่จะเห็นในอีกปีสองปีสามปีสิบปีข้างหน้า ยังมีความสุขมีหวังอยู่ ว่าประเทศเราจะไปได้ดี